เช้านี้เราจะมาตอนกิ่งมะนาวกัน ใช่ไหมกิ่งมะนาว แล้วก็เก็บมีด แล้วก็กอมเชือกฟางแล้วก็ลูกตุ้ม ทีนี้เราปอกแล้ว แล้วก็ผ่าเลย เนี่ยผ่าเลยฮะ แล้วก็ผ่ามะนาวแล้วก็ผ่าเอาผ่าเลยผ่าเชือดเลยฮะนี่ แล้วก็ห่อหุ้ม แล้วก็ตอนมะนาวครับเช้านี้ครับตอนมะนาวครับนี่ครับ แล้วก็ห่อหุ้ม แล้วก็รัด นี่ครับเรารัดให้แน่นเลยนะฮะ รัดแน่นนะ รัดให้แน่นเลย แล้วปอฟางผูกให้แน่นรัดแน่น เอาสักสองรอบ เช้านี้มันยังลื่นเนี่ยปอฟางมาลื่น เชือกฟางมาลื่น แล้วก็บีบ แล้วก็ตอนเราต้องนั่งตอนนะมะนาวต่ำ มะนาวเตี้ย ทีละตอนมะนาว แล้วบีบ รัด แล้วก็เชือกผูก ให้แน่นเลยนะครับ อย่ามันหันได้ แล้วก็ เราบีบติดแล้วก็ เส้นก็ผูกด้วยกัน รัดให้แน่นเลยฮะ ประมาณ 13-10 วันก็ ลากออกแล้วฮะ นี่ฮะ ตอนเลยฮะ รัดให้แน่นเลยฮะ ไม่ต้องกลัวมันเจ็บ นี่ฮะ แล้วก็ตอน เช้านี้ อากาศ แดดดีมากเดือนนี้ วันที่5 ตุลา ตอนมะนาวกัน มะนาวเช้าเช้า แดดกำลังดี เช้านี้จะมีพวก อะไร พวกลิ้นเนี่ยพวกอะไรมันเยอะลิ้นใบหญ้ายุงอ่ะมันจะกัด มันจะตอนไม่เพลิน แล้วก็หุ้ม แล้วก็เอามาหุ้ม นี่ฮะหุ้มอ่ะ หุ้มอ่ะ กล้องอาจจะไม่เห็นชัดละ เพราะว่ามันจะบัง มุมกล้องไม่ดี ที่วางกล้องมัน ไม่เหมาะ มันจะตอนยากเพราะว่ามันต่ำ จะต้องนั่งตอน แล้วก็ต้องสอดหนามมันเยอะ มันไม่ใช่มะนาวแป้น มันมะนาวของทูลเกล้า แล้วมันจะเตี้ยมากเลยฮะ เราต้องมาตัดแต่งกิ่งนั่งกิ่งทำกิ่งตอนยาก แต่ผลมันใหญ่ดีฮะ น้ำเยอะ ลูกใหญ่ๆก็8 ลูก6 ลูก1 โล เราก็ผูกมัดตอนนะ วิธีตอนแบบชาวบ้านชาวบ้าน ง่ายๆอ่ะ เพราะมันเชือกฟางมันจะลื่น ธรรมดาเราใช้ตอก นี่ตอกคือหนึ่ง มันไม่มีไม้ตัด ตอกมันจะบิดได้เร็วกว่า งี้มันจะผูกยากช้า ช้าแล้วมันจะกินเวลา แต่ก็ มันดีกว่าไม่มีเนาะ เราหาวัสดุง่ายๆเราก็ทำไป ลองต้องใจเย็นๆเราให้ดี เพราะว่า มีคนทักมา ถามว่าอ้าว ลุงไม่ทำขายแล้ว ที่จำหน่ายตลาดบอกอะ ยังไม่มีเวลาว่างเลยทีนี้เราก็บอกเอาเดี๋ยวจะทำว่างทำ เพราะลูกค้าออเดอร์ ที่สั่งซื้อประจำเป็นผลในไร่เราเองนี่ เขาก็ซื้อไปบริโภคกันประจำแต่เขาอยากจะต้องการต้นไปปลูกเราก็ ทำกิ่งให้ เราก็บอกก็ต้องใช้เวลาหน่อย บางทีเขามาซื้อเขาบอกว่ากิ่งมีไหมเราบอกไม่มีไม่ได้ทำ เพราะว่าเราทำกิ่งแล้วผลมันจะไม่ได้ เรา ทำลูกตุ้มแช่ กากมะพร้าว ทิ้งประมาณไว้1 คืน เราก็มาใส่ถุง ถุงเรามา แล้วก็มาเราควั่นไว้ก่อนทิ้งไว้1 คืน เราควั่นทิ้งไว้1 คืน เราจะควั่นเลยทำเองรู้สึกมันจะช้า เพราะว่า เราก็ทำไปเรื่อยๆ นี่ฮะเราก็ห่อไปเรื่อยๆเงี้ยฮะห่อฮะ ห่อแล้วก็ เชือกฟางผูก เชือกฟางผูกแล้วก็รัดให้แน่นๆ แล้วก็ฟางก็ถุงพลาสติกมันถูกกันมันจะลื่น ทำไงก็มาลื่นเนาะ มันก็ลื่นตลอด แล้วก็ผูกให้แน่น เราสาธิตในการที่ว่าเราจะทำมะนาว ทำเองอะตอนเองครับ ไม่ยังยุ่งยากอะไรเลย แต่มะนาว เตี้ยจะตอนยากหน่อย เพราะต่ำ กิ่งมันก็ จะสั้น คือมะนาวเตี้ยมันก็เตี้ยแหละครับมันจะสั้น <laughs> มันจะยาวเป็นไม่ได้ เพราะว่าการทำอะไรมันจะให้ยาวมันก็ไม่เหมือนมะนาว แป้นมะนาวอะไรนะนี่มันเป็นมะนาวของทุนเก้า มะนาวไร้เมล็ด ที่สวน ปักเขียวนี่เขาจะมี มะนาวไร้เมล็ดและชม หนามน้อย ปีนี้รู้สึกว่าน้ำจะ ท่วมชะอม รู้สึกมันเหลืองๆหมด คงจะตายเสียหายบ้าง น้ำท่วม3 ครั้งในรอบปี10 ปี จาก54นี่มา64 10 ปีพอดี น้ำ4 รอบแล้ว ท่วม มันจะเหลือไหมเนี่ย สงสารป้าเขียวจังเลย ป่าชมน้ำท่วมหมด ป้าเขียวเห็นแล้วเขียวไม่มาไล่เลยไม่มาสวนเลย เครียด ตอนนี้น้ำก็ลดลงแล้ว ได้ข่าวว่าจะมาอีกแล้ว2 ลูก เอาเข้าไป เนาะ ขอขอบคุณมากครับ ที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งตามให้ด้วยครับ ป้าเขียวครับ